สวัสดียามเช้าจ้ามื้อนี้ บ่ได้เจ็ดโมงอยู่ กินข้าวเป็นหมู่คุณตามาเยี่ยมคุณตา เว้าเว้าเริ่มจะ
ที่ไหนจะเสียงดังแม่ลงคลิป
เว้าเริ่มจะบ่ได้มีเสียงแล้วล่ะเพราะเพิ่นเฒ่าแล้ว
กิน
อ่ะคุณหลานก็จะไปคุณหลานก็จะไปโรงเรียนสวัสดีค่ะเด้อลูก
โรงเรียน สวัสดีค่ะนะลูกสวัสดีค่ะก้มหัวด้วย
<laughs> กินข้าวกับคุณตาซะก่อนแล้วเราจะไปเบิ่งผ้าห่มสวยๆงามๆกัน
คนปลาเข็งไง
อ่ะ มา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 กิน เอายัง
สงสัย
อื่นลงหรือเปล่า
บ่ได้ขาย
มันรับช่อง
บ่ได้ขายของบ่
ขายทางโทรศัพท์ ขายทางโทรศัพท์ไม่ได้ขายอยู่หน้าร้าน
ขายออนไลน์ส่ง เคอรี่
อัน ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ขาย
ก๋วยเตี๋ยวบ่มีไผสืบทอดกิจการ
ชิมแล้วบ่
กัดสิทิมด้วยมันเป็นไง
หาข้าวยำรถมามันสิบ่ทัน
ไป ไปอยู่พุ่นบ่
เขาไปอยู่ในบ้านแล้ว
ที่หลาเตรียมแล้วเราบอกกระเป๋าหัน
มันก็บ่เป็นตัว
กระเป๋ากระเป๋าเงินหนูอยู่ไหนกระเป๋าเงิน
อยู่โรงเรียน
เอาใส่กางเกงหายไม่ได้กินถุงอันนี้มันไหลดีนะมัน
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเศร้าหรือเปล่า ใคร
อยู่โรงเรียน
ไม่มีซิปเห็นไหม
อ่ะ
ไปหาเลยลูกไป
อ่ะ
กระเป๋าเหลือง
อยู่โรงเรียน
จะฟังพวกแม่ แม่ใหญ่เกิดก่อนแม่ลูก ถ้าเบิ้ง
ป้าแม่
เสือมีซิปบ่สันเสือ ไปไปไปหากระเป๋าลูกไปไปเอาเร็วๆไป
บ่ ผักนอกภาคอีสานบ้านเรานะจ๊ะ
ป้า
ไปไปเอากระเป๋าเหลือง
ว่าไง
หนาว
คุณบ่เก่ง
ก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ต้นปลาเค็งไข่เต็มท้อง
อืมมานั่งนั่งมึงเย็น
ปูอีกเห็นไหมยับเข้ามา
ไปเป่า
ลูกไผ่ละ
ก๋วยเตี๋ยวล่ะ
นั่งได้ไว้
บอกซื่อๆว่าได้เอ็ดหยังบอกซื่อ
ปลาแดกแก้วทำไมก็บ่ได้เอามาเนาะ
แม่บอก
เออ
โอ้เสียค่าข้อลูกไป
กินได้ปะ เดี๋ยวข้าวพอไปหอม โอ้สิบวันก็ได้ลายเถอะ อันนี้ ได้ลายครับ
มีครับมี
ผัดหมี่
โอ้ โอ้ย
เอ้ามันเห็นมันตะ
อืม
ไก่ไก่คนจะบ่เห็น
อืมเอาปิ้งปลาแดก ปิ้งปลาแดกทอดปลาแดก
แซ่บ ไม่กินนะพี่ ไม่มีอะไรเผ็ด
อืมบ่ว่าแล้วนั่น
กินแต่ของตลาด
มันสะดวกกับ
เขาว่าลูกเอาไปก็โอ้ยบักฮาไหม เนื้อคุกขาบักฮา
มากนะ
ได้อยู่เห็นลุงกิฟย่ำใดกันไม่ได้เนี่ย เนื้อกับหมูบ่ขาดเลย
ผมพักกันเองบ่
อีหลาอิ่มขึ้นรถก่อนแม่จังกิน
ออกไปโลกรีสอร์ท
ไป
อ่ะ
ไม่บ่แล้วก็อยู่เฮือนกลางบ้าน
โลกเขา
โอ้พันเทิมพัก
กิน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 
เขาถ่ายคลิปจะสออะไร
อะอะ
ถามไป
เอานี่เขา
พักนอกมาจากบึงกาฬนะสัน
เพื่อให้
ตลาด
โอ้
ให้กิน
บ่ได้อยาก
ว่าบ้านระยะหักขาดออกมาเนาะลวกลวกเนื้อให้ลวกเนื้อพะเบ้าได้ขันทานใส่อืมคือเก่าถ้ามันเป็นเนื้อค้างคืนในตู้เย็นกับยาเฮาบ่อยากให้กินบ่เอาเด้มันมันหาปลา
ปลา ปลามันขึ้นอยู่บ่
ให้เรา
บ่เลยบ่แม่นยามปลาขึ้นเนาะ
ซอแม่ต้นจนเราจนเราป่วยเจ็บคอ <laughs> กูห้องละมาปีนี้กูแห้งห้องคักว่าซั่นบ่ได้ยินได้จังได๋จังนั้นน่ะโอ้ยเว้าในไข่เนาะกูเมื่อยเนาะแต่ไข่เพิ่นน่ะเขาสิมาเอา
คุณตาเพิ่นบ่ได้ยินเสียงก็เลยเว้าดังจักหน่อยเด้อ <laughs> ป่นปลาเค็งแบบแซ่บๆเด้อสมบักบัวบ้านนอกเฮาผักนอกผักนอกผักนอกอ่อนๆ
ทอดปลาแดกแก้ว
อันนี้ทอดปลาแดกกับแจ่วบอง
เขาเห็นอยู่เขาเห็น
แซ่บๆอันนี้ป่นหน่อยป่นหน่อยเด็กหน่อย
ไม่เห็นไหมอยากดูไหม
ป่นหน่อย
<laughs> กินฮอดป่นหน่อยเนาะป้อนลูกเขาลูก
ต้องเอาลูกไปโรงเรียน
บ้านอยากบ่พอบ่ <laughs> อันนี้เมียน
ต้นปลา
ไอ้โหดีดีเลยมามาหนึ่งมก
มกปลาวันนะติ
อืมมกปลาว่านโห
โอ้ติผู้บ่ใหญ่เพิ่นบ่
ผู้เมียนมานำของไม่ได้ยิน
เออผัวเพิ่นว่ากินลิกจอกหลอกว่ะ
อืมมันจะหลอกแหลกเลขสิมาวันที่ยี่สิบหก
ว่า
โอ้ติ
บอกกับมึง
ผักนอกผักนอกอยู่อำเภอบึงกาฬซั่นแซ่บหลาย
ไปเห็นว่า
เมื่อเปลี่ยนประเด็น
ผักนอกทงของใจบ่
ทั้งหม่องบ่มีฮักกินทั้งหม่องละ
อืมมันแต่ผักนอกปลูกกูเหมือนบ่แซ่บ
เออเอาเงินบ้าง
ธรรมศาสตร์มันมีอยู่แล้ว มันได้ห้าหกร้อยมันก็
อย่า
บอกแม่
สิฝาก ฝากไปแล้วก็กินห้าร้อยเนี่ย
แม่
อย่าเราแชร์บ่
ไอ้ไอ้เล่บอกว่าหาเงิน
แล้วแชร์ไว้
หาเงินเยอะ
ตา
นะ
ดีแต่
ไปดูอะไรแดงเอามาคืนแม่หรอปะ
เราไปบ่ได้
กระเป๋า
ในกระเป๋า
บ่เอาแขวมาอีโพะนะ
จับให้กูบ่นอบันเขา
เขาว่าได้
ไปเอาแขวมาอีพวกนี่หลับไป
อืมมันมักบาย
เอาหนาถุงใส่มือจังบ่บาปถูกไป
กินเขาแล้วหมูกินเบิดเจ้าของบ่กิน
ได้
<laughs> ก็เลยได้กิน บ้านอยากก็จัดว่าหั่น
จ้าอยู่นี่ละบัดนี้
เดี๋ยวเอาขนมก่อน
ตายละ
ไปได้ใช่หรอก
เดี๋ยวเด้ออันให้อันนี้ให้ก่อนแป๊บนึง
สิไปกินตอนไหนล่ะบัด
กัดก้นน้ำรถ
โอ้เนาะ
อันมามือได้กับมาถาตะเพิ่นนี่ล่ะเดี๋ยวกับข้าเกิบเดี๋ยวกับข้าเสือเดี๋ยวกับ
อ๋อวันนี้มันเรียกของขวัญกันเหรอ
ของขวัญวันนี้นั่น
ของขวัญไปแลกกันใช่ไหม ไม่
ก็ยัง
จับฉลาก
ตั้งใจเรียนนะคะ เขาทำอะไรก็ทำกับเขาเด้อ
กินข้าวกับคุณตาเสร็จสับเด้อ กินข้าวกับคุณตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะพากันไปเบิ่งผ้าห่มนะคะผ้าห่มนาโนผ้าห่มซิ่ง เดี๋ยวเขาจะเจอกันตอนไล่สดนะคะ ลายสวยๆงามๆมาเอามาเอามาเอาแบบใหม่ ไปให้ ท่านใดที่สนใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นหนาหนาวอยู่เริ่มหนาว อันผู้ใดบ่ใส่ก็เอาไปใส่ในตู้ในหยังไว้เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะไปจักสองสามใส่ลองเบิ่ง จะมีรุ่นราคาถือพร้อม สำหรับพกผ้าในรถในเรือห่มยางก็ได้บ่ลากดิน พื้นเล็กๆน่ารักน่ารักกันไหม เดี๋ยวเขาก็สิเดินทางไป จากบ้านคุณตาไปประมาณยี่สิบกิโล ที่จะมาเอาผ้าห่ม ทั้งหมู่บ้านเขาจะไปเอ็ดกันทั้งหมู่บ้านล่ะยายสาก็มาเอาทุกปี แต่ว่าทุกปีบ่เคยได้ว่า บ่เคยว่าจะขายไหมแต่ว่าปีนี้เกิดไอเดียปิ้ง <laughs> ขาย ขายไปนำแต่ว่าถ้าเขาเขาก็จะไปเอาไปแจกลูกค้าแจกแจกลูกค้าให้คุณป้าได้บ่เป็นหยังไง มาเอาไปเพื่อจะแจกให้คุณป้า แต่มื้อนี้เขา ที่แรกก็ว่าจะเอาไปแจกให้คุณป้าล่ะ วันนี้ก็เลยทำการไลฟ์สดลองเบิ่งก็เลยได้ขายอยู่ มื้อนี้เขาก็เลยสิมาเอาอีก แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งว่าผ้าเฮาสิสวยสันสวยงามบ่ แล้วอีกสักครู่ก็จะฮอดแล้วล่ะ ฮอดสถานที่เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ยายสาสั่งไปประมาณ ห้าสิบผืนนะคะ ไอ้ของโฮมซิ่งโฮมซิ่ง อันนี้คือเพิ่นเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วคละสี คละสีแล้วมาแรงเท่าไรสดกัน คละสีเพิ่นเตรียมมาให้เรียบร้อย วันนี้สีหวานแหววเลย ผู้ใดจองสีนี่ก็จองเด้องามงาม รอบนี้มีแต่สวยๆนะจ๊ะ เป็นสั้นเป็นสั้น อันนี้คือโรงงานผลิต อย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร กำลังขนขึ้นรถนะจ๊ะ ได้ละสินค้าเฮางามงาม หมูแรงเดี๋ยวยายสาไลฟ์สดอีกทีหนึง หวานแหววหวานแหววก็มี หวานแหววแล้ว
มันแม่นสิมาหรอบ่คือบ่รับโทรศัพท์
ปิกนิกก็มีนะจ๊ะ นอนสี่คนก็ได้ <laughs> ปิกนิกปิกนิกลายสีสันสวยงาม อันนี้กำลังจะเก็บขึ้นรถยายซ่านะจ๊ะ นี่ยังมันเป็นอย่างนี้ กลับบ้านละค่ะได้ของเต็มรถเต็มเรือเลยเด้อกลับบ้านละ เดี๋ยวเฮาทายเอาพ่อของปากของคอ แต่อยู่นี่มีสินค้าหลายมีมุ้งมุ้งก็ราคาถูกถูกพวกมุ้งพวกที่นอนพวกปิกนิก อิหยังมีเบิดแต่ว่ายายซ่าเอาไปบ่ไหวเพราะว่ามันสินค้าใหญ่หลายเฮาก็ส่งยาก เดี๋ยวเฮาก็เอาพอสำนีซะก่อนเนาะ แล้วก็ได้ผ้าห่มน้อยมานำอยู่เพื่อท่านใดใจดีจะได้เอาไป บริจาคเด็กน้อยนะไหม เพราะว่าผืนราคาถูกๆมา จ้ะประมาณบ่เกินสงสัยบ่เกินหนึ่งร้อยแต่ยายซ่าเบิ่งบิลก่อนว่าสมควรส่ำใดก็บ่บวกหลายดอกพี่น้องบวกนิดเดียว เดี๋ยวกลับบ้านกัน เจอกันในตอนไลฟ์สดนะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย